เอาตอบแม่มาสิ <laughs> เมื่อเช้าตื่นกี่โมงลูกอ้อม จำได้เปล่า
อะไรนะไม่ได้ยินอ่ะ
เมื่อเช้าตื่นกี่โมง
แม่ถามตื่นกี่โมง
เออ
เมื่อเช้าตื่น
เออเข้าใจแล้ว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 โอเค <laughs> ตอนนั้นไปซื้อแกงเหมือนกันแหละถามเขาว่า เออ <laughs> แกงนี้คือแกงอะไรคะเขากำลังอธิบายว่าอ๋อแกงอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เขายังไม่ได้อธิบายเลย <laughs> เออเออ เออ เอาละเอาละเอาไปไปเดี๋ยวแม่จะขึ้นไลฟ์แล้วโอ้ยอะไรก็ไม่รู้พวกเธอเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ
แม่พอขึ้นไลฟ์เสร็จก็ถามเลยนะที่
ในไลฟ์เขาไม่รู้เรื่องหรอก
เหมือนซิทอัพเลยปวดเจ็บท้องเลย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>